ไปไล่กันดูไล่เรียงกันแต่ละพรรคเลยนะครับว่าเขามองเลขที่จับกันได้เนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้างแน่นอนว่าเราต้องจะไปเริ่มกันที่พรรคเต็งหนึ่งเต็งหามกันเลยในช่วงเวลาแบบนี้ก็คือพรรคภูมิใจไทยของนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับไปสอบถามกันหน่อยว่ากรณีที่จับได้หมายเลข37คุณอนุทินว่าอย่างไรกันบ้างคุณอนุทินก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันได้เลขตัวเดียวเนี่ยมันก็ดีสื่อสารง่ายแต่ไม่เป็นอะไรจับได้หมายเลข37ตอนจับแล้วก็เปิดมานี่หน้าเยเกมากคุณผู้ชมคุณอนุทินก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเราจะไปเน้นกันที่นโยบายดูกันอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมลองเปิดมาปั๊บ
ค่ะ
หมายเลขของพรรคภูมิใจไทย
โอ้ย
แสดงว่า
หมายเลข 37
37อย่างที่ผมบอกไปคือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอยู่ลำดับที่20 กว่าๆนะคุณผู้ชมเกือบจะ30แล้วตอนนั้นที่ขึ้นไปจับเนี่ย หมายเลขตัวเดียวเลข1 2 3 4นี้ยังไม่ออกนะคุณอนุทินผมก็หวังว่าเขาก็คงหวังว่าคงจะได้เลขตัวเดียวบ้างแต่ปรากฏจับออกมา
เหลือเยอะ ใช่ ก็ไม่เป็นไร
37 นะฮะ
ท่านบอกว่าได้37ก็ไม่เป็นไรค่ะเราเน้นที่นโยบายที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่พรรคใหญ่ๆเท่าท่านดูนะท่านสองพรรคอื่นเขาก็ได้เลข2หลักกันทั้งนั้นก็ไล่ๆกันมา
ครับ ครับ
ส่วนนักข่าวก็เลยถามค่ะนอกจากหาท่ายังไม่ได้คำตอบเพราะว่ายังคิดไม่ออกก็เลยถามว่าแล้วเบอร์37มี7เด็ดตรงไหนคุณอนุทินบอกว่านี่ไงเด็ดตรงหนูเลข37ถือว่าเป็นเบอร์พรรคแต่ว่าผู้สมัครท่านบอกว่าตามเขตก็จะเป็นอีกเลขหนึ่งนะคะแล้วแต่เขต
ส่วนใหญ่จะได้เลขตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่ก็ยังท่านบอกว่าพรรคภูมิใจไทยตามเขตก็เป็นเลขตัวเดียวอยู่นะก็ยังสามารถบอกกับประชาชนได้แต่ถ้าภูมิใจไทยให้เน้นเบอร์37ไม่น่ามีปัญหาค่ะ
นำเสนอนโยบาย
ไปเห็นพรรคใหญ่ก็ได้เลขสองหลักกันเยอะเลยนะครับประชาชนอะไรพวกนี้
โอ้ก็ไล่กันมา
ครับ
ท่านนายกคะหลังจากนี้นี่วางแผนเดินสายหาเสียงยังไงบ้างคะเพราะว่าตำแหน่งนายกก็ยังต้องรักษาการอยู่อะค่ะ
ปกติใช้มือซ้ายวันนี้ใช้มือขวา
แล้ว37เด็ดตรงไหน ภูมิใจไทยเด็ดตรงไหน37
เด็ดตรงหนู
หลังจากนี้วางแผนหาเสียง
วางแผนหาเสียงยังไงคะท่านนายกหลังจากนี้อะค่ะ
ไหนนะครับ
วางแผนหาเสียงยังไงบ้างคะหลังจากนี้
เรา หาเสียงด้วยนโยบายสิครับ
ค่ะ
หาเสียงด้วยความมั่นใจแล้วก็ผลงานครับ
ค่ะก็คือว่าท่านนายกเองก็ยังต้องรักษาการอยู่ในตำแหน่ง
เพราะ 37นี่มันก็เป็นเบอร์พรรคนะครับส่วนผู้สมัครแต่ท่าน ก็จะมีเบอร์ของตัวเองซึ่งผมตรวจสอบดูในส่วนของพรรคภูมิใจไทยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเบอร์เดียวอยู่ ในเบอร์ผู้สมัครเพราะฉะนั้นเราก็ บอกพี่น้องประชาชนได้ว่าในส่วนของพรรคเนี่ยก็ให้ ดูคำว่าภูมิใจไทยนะแล้วก็เน้นคำว่าเบอร์37ไปให้เขาได้รับทราบ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ
คือดูจาก background ด้านหลังที่อยู่กับคุณอนุทินนี่เราถ้าเปรียบเทียบเป็นทีมฟุตบอลนี่ตอนนี้เหมือนกับเรอัลมาดริดยุคกาลาติกอสเลยนะรวมบรรดาเบอร์ใหญ่ๆ
คือมีแต่ตัวท็อป อ๋อ
มาอยู่ในพรรคภูมิใจไทยในพรรคเดียวนี่กันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมแต่คุณอนุทินก็ยืนยันว่าหมายเลข37ไม่มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเชื่อมั่นว่าผู้สมัครนะครับทั้ง400เขตทั่วประเทศก็จะสามารถสื่อสารหมายเลขพรรคตัวเองเนี่ยให้กับประชาชนเนี่ยไปกากบาทในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ได้แล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการทำตามกฎระเบียบที่ทางกกต.วางเอาไว้นะครับ
ค่ะอีกหนึ่งพรรคก็คือพรรคเพื่อไทยค่ะได้เบอร์ 9 คุณก็นักข่าวก็เลยไปสอบถามคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเป็นเบอร์ที่ดีแล้วก็ที่สำคัญแน่นอนในความเชื่อเนาะคนไทยก็เชื่อว่าเป็นเลขที่เป็นสิริมงคลแล้วมันจะสื่อสารง่ายค่ะเลข
ครับ ครับ
9 เป็นเลขตัวเดียวก็จะทำให้จำง่ายคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคก็เสริมว่าเป็นเบอร์ที่ดีและที่สำคัญหาความเชื่อมโยงละ
ครับ
ในปี 2548 พรรคไทยรักไทยสมัยนั้นค่ะเคยจับได้เบอร์ 9 มาแล้วนะสมัยนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกและที่สำคัญค่ะครั้งนั้นพรรคเพื่อไทยกวาดไปได้ 377 เสียง
แล้วรูปแบบของตอนสมัยนั้นก็คือเหมือนตอนที่ภูมิใจไทยทำตอนนี้เลยนะก็คือเป็นการดึง
อ๋อเหรอ อ๋อดึงดูด
บ้านใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในพรรคกันเป็นอย่างมากแต่ว่าตามความเชื่อนะของทางพรรคเพื่อไทยก็เชื่อว่ารอบนี้
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะคือพอได้หมายเลขเหมือนตอนปี 48 ที่ตอนนั้นเนี่ยแลนสไลด์มาก377 เก้าอี้รอบนี้จะแลนสไลด์เหมือนครั้งนั้นหรือไม่ต้องไปสอบถามผอ.การเลือกตั้งของพรรคก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณสุริยะก็บอกว่าไอ้หมายเลข 9 ที่ได้มาเนี่ยมันทำให้แน่นอนว่าสมาชิกพรรคเนี่ยมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าเก้าอี้ที่ทางพรรคคาดหวังเอาไว้จะได้ตามที่ตัวเองเนี่ยตั้งเป้าไว้อย่างแน่นอนก็คือ 200 เก้าอี้แต่ว่าถ้ามากกว่านั้นเนี่ยกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนว่าอย่างนั้น
ค่ะ แหม
มีความขิงอยู่ในตัวพอสมควรทีเดียวนะครับส่วนแผนการหาเสียงของพรรคตอนนี้ก็ได้มีการกำหนดเวทีหลักไว้ทั่วประเทศแล้วจะมีเวทีขนาดใหญ่เวทีขนาดกลางเวทีดีเบตต่างๆนะครับซึ่งเวทีใหญ่ทางแคนดิเดตทั้ง3คนจะไปร่วมทั้งหมดเป็นทีมใหญ่แต่ว่าเวทีขนาดกลางเนี่ยแล้วก็เวทีดีเบตก็จะมีการกระจายตัวกันออกไปเป็นครั้งคราวซึ่ง
ค่ะ
คุณสุริยะก็บอกว่าเดี๋ยวจะใช้เวลาที่เหลือ 40 กว่าวันเนี่ยให้ได้มีคุณค่ามากที่สุดโดยจะเน้นไปที่การพบปะพี่น้องประชาชนทำความเข้าใจเรื่องของนโยบายเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณยศชนันรวมทั้งทีมงานของทางพรรคเพื่อไทยกันหน่อยนะครับ
ได้เลข9เนี่ยมองว่าก้าวต่อไปของพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงบ้างครับ
แน่นอนครับก็เป็นไปด้วยความยั่งยืนและความมั่นคงนะครับ แต่ก็มองไปข้างหน้าด้วยสายตาของพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมครับ
มองยังไงได้ไหมคะว่าพรรคอื่นที่เป็นแบบว่าพรรคใหญ่นี้ได้แบบเลขคู่กันหมดเลย
ทุกเลขเป็นเลขดีหมดครับทุกเลขเป็นเลขดีหมดครับครับ ครับ
เดินหน้าหาเสียงทันทีเลยยังไงบ้างคะ
อย่าไปเลยครับเนี่ยตอนนี้ครับ
ไปเลย
ครับ
อย่างที่น้องโอ๊ตบอกไว้นะคือพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าทางสมาชิกพรรคเนี่ยเขาไปมูกันไว้เยอะมากนะมูกันทุกทิศทั่วไทยจริงๆว่า
<laughs> ค่ะ
ขอให้ได้หมายเลขดีๆซึ่งก็ได้จริงด้วยนะ
ค่ะด้านพรรคประชาชนค่ะก็จับได้รอบนี้หัวหน้าพรรคไปจับเองนะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็จับได้หมายเลข 46 ที่สำคัญคือหลังจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกค่ะหลังการจับหมายเลขเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้ดูเป็นเลข2ตัวจะจำยากหรือไม่
แล้วก็จำยากด้วยนะ 46
ท่านบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ได้เลขอะไรก็มองว่าเป็นเลขที่ดีหมดก็ถ้าประชาชนหากกังวลว่าจะจำไม่ได้ก็ให้ดูสัญลักษณ์
ครับ
เอาในใบของในการกากบาทค่ะก็จะเห็นสัญลักษณ์ในของพรรคได้อย่างชัดเจนโดยหลังจากนี้ทางพรรคก็จะลงพื้นที่ค่ะพบปะประชาชนให้ได้มากที่สุดเพื่อนำเสนอนโยบายที่ดีแล้วก็ไปโชว์ตัวผู้สมัครขอให้ประชาชนมั่นใจในทีมบริหารที่มีความเป็นมืออาชีพเมื่อถามว่าจับได้หมายเลข 46 จะหาเสียงด้วยการเชื่อมโยงกับอะไรเพื่อให้ประชาชนจดจำเลขได้ง่าย
โอ้โห อันนี้ยากนะอันนี้ยากนะ
คุณณัฐพงศ์ก็ หันไปคิดไปนิดนึงแล้วก็บอกว่าขอให้เครดิตกับคุณไหมสิริกัญญาเลยเพราะว่าตนยังคิดไม่ออกแต่คุณไหมคิดออกแล้วก็ทำท่าอย่างที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่ค่ะ
อ๋อเป็นท่าใช่ไหม
เป็นท่าก็คิดว่าน่าจะเป็นท่าที่เวลาขึ้นรถแห่ก็จะทำท่านี้เพื่อที่จะสื่อสารไปกับประชาชนที่สำคัญก็คือวางแผนแกนนำของพรรคก็จะเริ่มออกเป็นคาราวานหาเสียงกระจายไปครบทุกจังหวัดหรือทั้ง
อ่า ครับ
400 เขตก็เมื่อวานนี้จุดแรกหลังจากที่ไปจับเบอร์ได้เสร็จก็ไปที่จังหวัดนนทบุรีเลยค่ะ
ทุกเลขเป็นเลขดีนะครับตราบใดที่ประชาชนยังคง เลือกให้กับพรรคประชาชนก็เป็นเลขดีทั้งนั้นนะครับก็เป็นหน้าที่ของพวกเราต่อจากนี้นะครับที่จะลงไปในพื้นที่นะครับไปพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ไปบอกนโยบายที่ดีไปโชว์ตัวผู้สมัครที่ดีนะครับแล้วก็ทีมบริหารมืออาชีพที่เราพร้อมจะเข้ามาบริหารประเทศ ครับก็วางแผนไว้ว่าแกนนำของพรรคนะครับก็จะกระจายไปให้ทั่วครบทุกจังหวัดจริงๆต้องบอกว่าครบ 400 เขตนะครับที่เป็นแกนนำของพรรคทั้งหมดนะครับแล้วก็คาราวานหาเสียงเนี่ยจะไปให้ครบทุกจังหวัดครับ
คือความที่พรรคประชาชนเนี่ยได้หมายเลข 46 นะความไวของพรรคเนี่ยแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่ซะเยอะเมื่อวานนี้ถ้าหากใครไปดูในเพจของพรรคเนี่ย
ค่ะ ในเพจเขา
เขามีการไปดัดแปลงในไอ้คำว่าประชาชนที่เป็นชื่อพรรคของเขาเนี่ย
เป็น4กับ 6
เป็นหมายเลข 4 กับ 6นะ
คือ 4 มันเหมือนปอปลา
ใช่ใช่ก็ถือว่ามีความไวมากก็มีการนำเสนอ
เขาก็ไปทำ challenge กันในโซเชียลค่ะ
ใช่กันไปนะครับอ่ะไปดูอีกหนึ่งพรรคกันหน่อยที่ได้หมายเลขหลัก4อยู่เหมือนกันก็คือพรรคกล้าธรรมของคุณธรรมนัสเมื่อวาน
ดูท่าหน่อยไหม
อาจารย์แหม่มเนี่ยจับได้หมายเลข 42อ่ะดูท่า
โอ้ท่าแบ๊ว
นี
ท่าบ้องแบ๊วเหมือนกันนะคะ
่ ก็อาจจะไปคุยกับคุณชัยวุฒิมาว่าเอ๊ะจะต้องทำกันหมายต้องทำท่ายังไงกันดีนะครับก็คือนี่คุณธรรมนัสพรหมเผ่านะครับก็ประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมก็ออกมาพูดนะพอใจ ส่วนตัวชอบนะหมายเลขนี้42ไม่กลัวคนจำยากเพราะคนจำธรรมนัส ไม่ว่าจะได้หมายเลขอะไรก็ตามถือว่าเป็นเลขมงคลอันนี้มองในแง่ดีนะเพราะว่าตอนที่สมัครสสครั้งแรกตอนนั้นคุณธรรมนัสบอกว่าได้หมายเลข15สมัยที่2ได้หมายเลข6แล้ววันนี้ได้หมายเลข42พร้อมกับพูดติดตลกว่ามันน่าจะได้เยอะขึ้นนะหมายถึงจำนวนตัวเลขสสนี่แหละครับซึ่งพรรคใหญ่ๆก็ได้หมายเลข2หลักกันทั้งนั้นส่วนท่าที่จะใช้ชูหมายเลข42คุณผู้ชมก็ง่ายมากนี่คุณผู้ชมลองดูอีกรอบหนึ่งนะ
อ๋อ
ยกมือข้างหนึ่ง4ข้างหนึ่ง2นี่นะฮะหน้าตาบ้องแบ้วกันเลยทีเดียวคุณธรรมนัสก็บอกว่าได้หมายเลขอะไรก็แฮปปี้ยิ่งเบอร์มากยิ่งดีส่วนการหาเสียงหลังจากนี้ก็จะมีการจัดเวทีใหญ่17จังหวัดโดยอยู่ระหว่างการปรึกษาว่าจะจังหวัดแรกเนี่ยจะไปจัดที่ไหนฟังเสียงคุณธรรมนัสกันหน่อยนะครับ
พี่นัทคะแล้วเป็นเลขสองตัวอย่างนี้หาเสียงยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
จะต้องคิดไว้ไหมคะว่าต้องทำยังไงณ
เราชอบนะเลขอย่างเงี้ย
เวลานี้ กลัวคนจะจำยากไหมคะเรา
แล้วคนก็จำธรรมนัสเขาจำ จำพี่ติ๊กจำอาจารย์หมอ
ไม่เครียดใช่ไหมคะถึงได้สองตัว
ไม่ครับผมบอกแล้วว่าเราได้เลขอะไรเราก็ ถือว่าเป็นเลขมงคลเรา
แต่ว่าที่ท่านบอกว่าจะไป จัดเวทีใหญ่ใน 17 จังหวัดก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ท่านบอกว่าอาจจะทำให้บริหารเวลายากหากจะปลีกตัวไปดีเบตในเวทีต่างๆก็จะเป็นหนึ่งคนที่อาจจะต้องจับตาว่าจะไปปรากฏตัวในการดีเบตที่ไหนหรือไม่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
อีกหนึ่งพรรคค่ะอันนี้ได้เบอร์ 27 คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันว่าพอใจกับหมายเลขที่ได้เนื่องจากหาความเชื่อมโยงอีกแล้วบอกว่านี่เป็นเลขที่ผูกพันกับตัวเองเพราะอะไรเพราะว่าตนเป็นสสครั้งแรกก็ตอนอายุ 27เป็นนายกรัฐมนตรีก็คนที่
ครับ
27 ครั้งนี้ท่านก็เลยบอกว่าเอ๊ะสงสัยเลขที่ 27 เนี่ยต้องเป็น มีความผูกพันกับชีวิตผมแน่นอน
คือถ้าใครไปดูในเพจของพรรคประชาธิปัตย์นี่คือเขาระบุถึงความหมายของเลข 27 เยอะเลยนะเมื่อกี้น้องโอ๊ตบอกว่าคือลง
ค่ะ สมัครสสครั้งแรกตอนอายุ 27 ค่ะ
ครั้งแรกอายุ 27 ใช่ไหม ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกก็ครั้งคนที่ 27 จับฉลากได้หมายเลข
เป็นท่านที่ 27
27 และการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยหน้าปี 69 ก็จะเป็นการเปิดสภาสมัยที่ 27 ด้วยน้องโอ๊ตคุณผู้ชม
โอ้โหค่ะ
นี่เป็นไงก็ตอนนี้ก็ต้องแข่งกันทำสตอรี่แล้วแหละว่าแต่ละพรรคแต่ละเบอร์เนี่ยคือมันมีเรื่องราวอะไรยังไงกันบ้างอีกหนึ่งคนที่เมื่อวานต้องบอกว่าสร้างความสดใสสร้างสีสันให้กับ
ก็ความเชื่อนะ ค่ะ เขาก็ค่ะ นี่เลย
โลกโซเชียลกันเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือ
จริงๆก็สร้างความสดใสให้กับ เวทีเมื่อวานด้วยนะก็คือคุณจินนี่ยศสุดาลีลาปัญญาเลิศเป็นลูกสาวของคุณหญิงสุดารัตน์
ลูกสาวคนสวยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะครับก็เดินทางมาร่วมขบวนด้วยเนี่ยเมื่อวานเรียกว่าเป็นสีสันมากๆทุกคนนี่จับตามองกันเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเมื่อวันเสาร์ถ้าหากใครจำได้นะครับตอนที่ไป
ค่ะ
รับสมัครสสแบบแบ่งเขตน้องจินนี่เนี่ยเขาไปนะก็ตอนนั้นก็สร้างสีสันเยอะแล้วแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันเสาร์เนี่ยไปแบบไม่ได้ใส่แว่นคือทุกคนเนี่ยคุ้นน้องจินนี่ตอนที่ใส่แว่นมากจำได้ว่าตอนปี
ค่ะ อ๋อ
66 ที่คุณหญิงสุดารัตน์พาน้องจินนี่เนี่ยมาร่วมกันหาเสียงตอนนั้นจำภาพน้องจินนี่ได้เป็นสาวแว่นหน้าตาน่ารักบ้องแบ๊วมากแต่ว่าโอ้โหเมื่อวันเสาร์ไม่ใส่ปั๊บมีเสียงเรียกร้องจากบรรดาแฟนคลับว่าเอ้าน้องจินนี่ถ้าน้องจินนี่เนี่ยใส่แว่นเนี่ยมารับสมัครแบบปาร์ตี้ลิสต์วันอาทิตย์นะเดี๋ยวเราจะกาคะแนนให้กับน้องจินนี่กันเยอะมากปรากฏว่าน้องจินนี่ทำตามคำขอร้องของบรรดา
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ แฟนคลับก็
แฟนคลับกันเยอะมากเลยนะ
แต่ก็น้องจินนี่ก็ให้สัมภาษณ์แต่ก็บอกว่าอย่าหมดอย่าสนใจแต่แว่นดูนโยบายด้วยค่ะก็ขอโอกาสให้พรรคไทยสร้างไทยในฐานะของคนที่มีประสบการณ์ที่สำคัญเธอไม่ได้ลงสมัครสสนะคะแต่ว่ามาให้กำลังใจแล้วก็เป็นคนจับเบอร์ด้วยตัวเองก็นักข่าวก็ไปให้สัมภาษณ์หลายคนเลยคือเธอก็บอกว่าก็ขอบคุณบรรดาแฟนคลับเธอเห็นหมดเลยนะข้อความต่างๆก็วันนี้ใส่แว่นมาให้แล้วแต่ที่สำคัญวันจริงก็ขอให้ไปเลือกให้ถูกต้องหากจะเลือกพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยก็ไปกาที่เบอร์ 48 อย่าไปการูปหัวใจเพราะมันจะเป็นบัตรเสียนะคะบรรดาแฟนคลับ
ครับ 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 กากบาท อ๋อผมเห็นในโลกโซเชียลเขาแซวกันอยู่นะคุณผู้ชมก็เอามาเป็นสีสันให้ดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะก็เป็นสีสัน